นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เปิดเผยถึงสถานการณ์กองกำลังสหรัฐว้าบริเวณชายแดนอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ได้มีการรุกล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทยว่า สิ่งที่ยังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ก็คือเส้นแบ่งเขตแดนไทยเมียนมา ซึ่งเรื่องนี้นะครับเคยยื่นประท้วงไปยังรัฐบาลเมียนมาและกระทรวงต่างประเทศแล้วว่า เส้นแบ่งเขตแดนดังกล่าวนั้นพื้นที่ตรงนั้นเป็นของประเทศไทย โดยแต่ละฝ่ายนั้นก็ยังคงเชื่อว่าบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ของประเทศตนเอง ซึ่งในขณะนี้นะครับไทยก็พยายามให้ปัญหากองกำลังสหรัฐว้าเป็นเรื่องภายในเมียนมา ส่วนรัฐบาลเมียนมาก็ได้ให้คำตอบมาเพียงสั้นๆนะครับว่ายังไม่สามารถเข้าดำเนินการได้เพราะว่ายังมีเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศ และถึงแม้จะมีกระแสข่าวนะครับว่ากองกำลังสหรัฐว้าได้เตรียมกำลังเสริมรวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์เอาไว้ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบ ต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ถ้าเกิดการบุกรุกขึ้นมา คุณภูมิธรรมยืนยันนะครับว่าไทยก็ได้เตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้พร้อมเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามก็ยืนยันว่าขณะนี้กระทรวงกลาโหมรวมถึงกองทัพภาคที่สามกำลังอยู่ระหว่างในในการเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวครับ ทางด้านพันเอกรุ่งคุณมหาปัญญาวงศ์โฆษกกองทัพภาคที่สามท่านชี้แจงสถานการณ์ชายแดนตามที่ปรากฏข่าวสารข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์ ประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนว่า กองทัพภาคที่สามนะครับก็ได้ปฏิบัติตามขอบเขตของอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย และได้ปฏิบัติการตามภารกิจของกองทัพบกโดยใช้กลไกความร่วมมือที่มีอยู่ในทุกระดับ สำหรับเรื่องเส้นเขตแดนระหว่างไทยเมียนมาตั้งแต่จังหวัดเชียงรายถึงจังหวัดระนอง รวมไปถึงพื้นที่ทางทะเลตอนนี้ยังไม่สามารถปักปันเขตแดนร่วมกันได้ครบทุกพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณซึ่งปรากฏต่อสื่อมวลชนดังกล่าวนั้นก็ยังไม่มีการสำรวจและปักปันเขตแดน ดังนั้นกองทัพภาคที่สามได้ดำเนินการตามขั้นตอนในทุกระดับแล้วปัจจุบันก็อยู่ในขั้นตอนการเจรจาระหว่างรัฐต่อรัฐ กองทัพภาคที่สามขอยืนยันว่าสถานการณ์ชายแดนด้านจังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนอยู่ในภาวะปกติ สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัย รวมทั้งเรื่องความสัมพันธ์ตามแนวชายแดนนั้นยังคงอยู่ในระดับที่ดีต่อกัน ซึ่งกองทัพภาคที่สามนะครับก็พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติและพี่น้องชาวไทยอย่างดีที่สุดครับ